สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากๆเลยนะครับวันนี้ Daddy ก็เลยจะชวนเพื่อนๆทำเมนูหวานๆเย็นๆคลายร้อนกันครับกับเมนูวุ้นมะพร้าวน้ำหอมครับสูตรนี้เราใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทำให้วุ้นมะพร้าวของเราเนี่ยนุ่มละมุนลิ้นแล้วก็มีความหอมของน้ำมะพร้าวด้วยนะครับแถมเนื้อมะพร้าวอ่อนที่เราใส่เข้าไปก็เพิ่มความกรุบกรุบเวลาทานทำให้อร่อยขึ้นด้วยนะครับแช่ตู้เย็นเอาไว้เย็นๆทานแล้วชื่นใจมากๆครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นมะพร้าวอ่อนน้ำหอม Daddy ใช้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ลูกเลยนะครับเราจะได้น้ำมะพร้าวทั้งหมดประมาณ สามพัน กรัมแล้วก็เนื้อมะพร้าวประมาณ ห้าร้อย กรัมครับต่อไปเป็นผงวุ้น สิบแปด กรัมน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมแล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำมะพร้าวมาเฉาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมกว้างๆแบบนี้นะครับเพื่อเราจะแยกน้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวอ่อนออกจากกันนะครับเราก็เลือกลูกสวยๆมาเฉาะนะครับเพื่อที่เราจะเอาวุ้นมะพร้าวเนี่ยมาใส่ในลูกมะพร้าวด้วยนะครับ พอเทน้ำมะพร้าวออกเสร็จแล้วเราก็ขูดเอาเนื้อออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อเนี่ยไปใส่ในวุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกสวยๆเนี่ยเราก็จะคัดเอามาไว้ใส่วุ้นนะครับส่วนลูกไม่สวยเราก็เอาเฉพาะน้ำกับเนื้อครับวันนี้เราใช้มะพร้าวทั้งหมด เจ็ดถึงแปด ลูกเลยนะครับแล้วแต่ขนาดมะพร้าวของเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆก็เอาน้ำมะพร้าวเป็นเกณฑ์แล้วกันนะครับขั้นตอนต่อไป Daddy จะนำน้ำมะพร้าวมากรองหนึ่งรอบนะครับเพื่อกรองเศษเนื้อแล้วก็เศษเปลือกที่ติดมาครับ เสร็จแล้วเรานำผงวุ้นมาแช่ในน้ำมะพร้าวประมาณ สิบห้า นาทีเพื่อให้วุ้นอิ่มตัวแล้วก็จะได้ละลายง่ายขึ้นครับพอแช่ผงวุ้นครบ สิบห้า นาทีเราก็ยกขึ้นตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนวุ้นละลายเลยครับสังเกตที่ทัพพีนะครับถ้าวุ้นยังไม่ละลายเนี่ยมันจะเป็นเม็ดๆติดที่ทัพพีแบบนี้นะครับ เราก็คนต่อไปเรื่อยๆจนผงวุ้นละลายหมดเลยนะครับเพื่อนๆลองตักขึ้นมาแล้วก็สังเกตที่ทัพพีนะครับถ้าวุ้นละลายหมดแล้วตัวทัพพีก็จะไม่มีเม็ดๆติดที่ทัพพีแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เติมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือลงไปครับจากนั้นเราก็คนต่อไปเรื่อยๆให้เกลือกับน้ำตาลทรายละลายครับ พอละลายดีแล้วเราก็เติมเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปครับ แล้วก็คนต่อไปอีกสักครู่หนึ่งให้เนื้อมะพร้าวเนี่ยมันนิ่มลงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็พักทิ้งไว้ให้ตัววุ้นเนี่ยมันอุ่นลงนะครับจากนั้นเราก็ตักใส่พิมพ์ได้เลยครับ วันนี้ Daddy จะตักใส่ในลูกมะพร้าวด้วยนะครับแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็จะตักใส่ในแก้วเล็กๆแช่ตู้เย็นเอาไว้ให้ลูกๆทานครับ วันนี้เราตักใส่ในลูกมะพร้าวได้ประมาณสี่ลูกแล้วก็ใส่ในแก้วเล็กๆได้ประมาณสิบแก้วเลยครับ เวลาเราตักวุ้นใส่ในลูกมะพร้าวเราก็จะตักใส่ให้เต็มขอบพอดีเลยนะครับมันก็จะดูสวยงามครับ พอเสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงให้วุ้นมันแข็งตัวครับ ส่วนวุ้นที่เหลือเราก็หาพิมพ์สวยๆหรือหาแก้วเล็กๆมาตักใส่แบบนี้นะครับ Daddy จะเลือกแก้วที่มีฝาปิดไว้ด้วยนะครับ เวลาเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถปิดฝานำไปขายนำไปทานหรือนำไปแจกเพื่อนๆได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูวุ้นมะพร้าวน้ำหอมครับ เป็นเมนูที่ทานแล้วชื่นใจคลายร้อนได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัวเนื้อของวุ้นเนี่ยนุ่มนิ่มกำลังดีไม่แข็งจนเกินไปนะครับ รสชาติหวานอ่อนๆ มีความหอมของน้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าวกรุบๆข้างในด้วยนะครับ เมนูนี้ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากแถมเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันด้วยนะครับ ช่วงปิดเทอมแบบนี้รับรองว่าลูกๆจะต้องชอบแน่นอนครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ